สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับก็อย่างที่เห็นเคยบอกหลายครั้งแล้ว ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นติดอยู่ใน balance Good Trade Location ก็คือขอบบนแล้วก็ขอบล่างของ Balancing เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ ราคาอยู่ที่ขอบบนของ Balance Seller กลับเข้ามา Active เอาราคาลงมาสู่ Balance Low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ตลาดยังติดอยู่ใน Balance ซึ่ง Balance มาแล้ว หก วันนะครับ เพราะฉะนั้น Daily ยัง Balance อยู่ Weekly ก็ยังอยู่ใน Balance ซึ่งโอกาสนะครับในการที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก Balancing หก วันนี้ในสัปดาห์นี้ อาจจะมีโอกาสต่ำนิดนึง นั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดสหรัฐมีข่าวสำคัญรออยู่แทบจะทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มี เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนตีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าตลาดติดอยู่ใน balance ถ้าราคาไม่สามารถเบรกออกไปจาก balance นี้ได้ เคสนี้ราคาอยู่ที่ใกล้ๆกับ balance low ถ้ามันไม่สามารถ break down ได้ ที่นี่จะกลายเป็น good trade location ของ buyer นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกมี เอฟ โอ เอ็ม ซี minute เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนถึงเวลาที่ข่าวจะออก เราอาจจะเห็นตลาดนั้นค่อนข้าง balancing อยู่ในกรอบแคบๆก็ได้ ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ที่ราคานั้นจะกลับขึ้นไปสู่ balance high ในวันนี้นะครับ เพราะว่าเรามีข่าวสำคัญรออยู่ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร ปาวดอลลาร์สถานการณ์ Market Context ค่อนข้างซับซ้อนประมาณหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันอาจจะกลายเป็น fail breakout pattern พอราคาปิดข้างบนนะครับ จากนั้นโดน reject back กลับมาพอขึ้นไปถึง resistance zone ด้านบน reject back กลับมา เข้ามาเทรดอยู่ใน balance แต่ fail breakout pattern นี้แปลกนิดนึงตรงที่ไม่สามารถจบ one time framing up ได้ on daily นะครับ เพราะว่า low ของวันก่อนหน้าอยู่ที่นี่ ราคาลงมาไม่สามารถ break low ของวันก่อนหน้าได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเป็น fail breakout pattern จริง seller ต้องกลับเข้ามา control market แล้วการที่ seller กลับเข้ามา control market การ break low ของวันก่อนหน้าเป็นเรื่องไม่ยากนะครับ ค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำ แต่การที่มันไม่สามารถเบรกได้ นี่แหละ คือสิ่งที่เราบอกเราว่า โอเค แม้ว่าเราสงสัยว่ามันจะเป็น fail breakout pattern แต่ seller ที่ sell move นี้ลงมา ยังเป็น weak seller อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ stronger seller นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดกำลังรอข่าวสำคัญอยู่ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกวันนี้มี เอฟ โอ เอ็ม ซี minute เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวคงต้องดูต่อไปในวันนี้ นะครับว่าตลาดจะมีปฏิกิริยายังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ สอง โซนนี้นะครับ ซึ่งเป็น resistance zone ตราบใดที่ยังติดอยู่ใต้ initial resistance สองศูนย์แปดสี่หนึ่ง ถึง สองศูนย์เก้าหกสอง ยังมีสิทธิ์ที่สุดท้ายแล้วจะตลาดนั้นอาจจะ develop กลายเป็น fail breakout pattern นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าติดอยู่ใต้ resistance zone สองศูนย์ห้าแปดเจ็ด ถึง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ แต่การที่จะบอกว่าเป็น fail breakout pattern ได้ เราจำเป็นต้องเห็น one time frame up จบลง โดยการที่ low ในวันนี้จำเป็นต้องโดนเบรกลงไปด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถเบรกได้ น่าจะลงมาได้ถึงแน่ ๆ ที่โซนนี้ หนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่ง ถึง หนึ่งแปดแปดเก้าเก้า หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปประมาณ สี่ วันเราอาจจะไม่ได้เจอกัน ต้องดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าลงมาใต้นี้กลายเป็น fail breakout pattern แต่ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ จุดหมายต่อไปของ buyer คือการเคลียร์ last week high สองหนึ่งหกห้าหนึ่ง นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำตั้งแต่ที่มันเบรกนะครับ break out ออกจาก balancing ห้า วันนี้ขึ้นไปด้านบน จากนั้นเป็นต้นไปเนี่ย สถานการณ์นั้นค่อยๆ develop กลายเป็น fail breakout pattern นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อวานนี้ ราคาติดอยู่ใต้ pre-market resistance seller active เอาราคานั้น break low ของวันก่อนหน้าทำให้ one time frame up จบลงแล้วนะครับ Daily ตลาดกลับเข้าสู่ balance phase ไม่ใช่แค่นั้น มีโอกาสสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะกลายเป็น fail breakout pattern นะครับ โดยตราบใดที่ยังติดอยู่ใต้ initial resistance สถานการณ์จะคล้ายๆกับ pound dollar เลย ถ้าติดอยู่ใต้ initial resistance zone หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดหกศูนย์ มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็น fail breakout pattern โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าติดอยู่ใต้ pre-market resistance หนึ่งเจ็ดสองศูนย์จุดสองสาม ถึง หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเก้าเจ็ด แล้วเมื่อไหร่ที่ราคาเริ่มเบรกลงไปใต้ initial support ก็แทบจะประทับตาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าน่าจะเป็น fail breakout pattern ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ราคาน่าจะลงมาถึงได้ค่อนข้างแน่นะครับ ที่ support zone นี้ หนึ่งหกเก้าสามจุดหนึ่งหก ถึง หนึ่งหกเก้าห้าจุดห้าหก นะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป สี่ วันจำเป็นต้องดู area แถวนี้ระหว่าง initial support กับ initial resistance zone เมื่อไหร่ที่เบรกลงมาใต้ initial support สถานการณ์น่าจะ develop กลายเป็น fail breakout pattern ได้ แล้ว target ก็คือ support zone ด้านล่างๆนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำ Bitcoin Market Context ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตลาดน่าจะยังเทรดอยู่ใน Fail Breakout Pattern แต่ยังลงมาไม่ถึง Target แรกก็คือที่ เอช วี เอ็น นะครับ แต่งั้นก็ตามตราบใดที่ยังติดอยู่ใต้ Resistance Zone สองหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ถึง สองหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา Active แล้วราคาก็น่าจะกลับลงไปถึง เอช วี เอ็น ได้ รวมถึงที่ Support Zone สองศูนย์สามเจ็ดห้า ถึง สองศูนย์ห้าสามเก้า ด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย กลับมาเจอกันวันจันทร์หน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ